ไพ่เล่าเรื่องนะคะเขาเสียใจอะไรนะคะเกี่ยวกับเราสำหรับใครที่มาเจอเนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวไม่วิไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้คุณอาจจะฟังเป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะหรือว่าดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสหรือว่าจริงจังอะไรกับคำทำนายนะคะ ก็น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่คลิปนี้นะ เขาเสียดายอะไรนะคะเกี่ยวกับเรา เขาเสียใจอะไร แม่หมออยากจะบอกว่าคนคนนี้ ยังไม่ move on จากเราไปไหนนะ ภาพเก่าๆความทรงจำเก่าๆมันยังคงแวบเข้ามาในหัวของเขาอยู่ตลอด เขารู้สึกว่าเวลาที่เขานึกถึงเรา เขารู้สึกว่าเขาได้กลับไปบ้านหลังเดิม นะคะได้กลับไปอยู่ในจุดที่มันรู้สึกอบอุ่นใจมันมีความสุข นะคะแต่เขาก็ยอมรับในความเป็นจริงว่าบ้านหลังนั้นเขาคงกลับไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะสิ่งที่เขาทำกับเรา มันแสนสาหัสนักและมันก็ยากที่เราจะให้อภัยณตอนนี้เขายังไม่ move on จากเรานะเขายังคงนึกถึงเราอยู่ตลอด นะคะและมันเป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดและทรมานทุกครั้งที่นึกถึงใจหนึ่งก็อยากติดต่อกลับมาแต่เขาก็ไม่กล้ามากพอเพราะเขาเองก็อาจจะกลัวว่าเขาจะกลับมาทำให้เราเจ็บอีก เขาก็เลยเลือกที่จะเสียสละตัวเองคืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองคอยเฝ้าดูเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า อยู่ในสถานะแบบนี้เขารู้สึกว่ามันโอเคแล้วถึงแม้ว่าในใจของเขามันจะทุกข์ทรมานก็ตาม นะคะ เขาได้แต่แอบคิดถึงเราอยู่เงียบๆ เขาไม่เคยบอกใครนะคะว่า เขายังไม่ลืมเรา เขาได้แต่เก็บเราเอาไว้ในส่วนที่มันลึกที่สุดของหัวใจของเขา และความรู้สึกที่เขามีให้กับเรามันก็ไม่เคยจางหายไปไหน รู้สึกแบบไหนก็ยังคงรู้สึกแบบนั้นกับเรา นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ยัง move on จากเราไม่ได้ ภายนอกอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆไม่ได้คิดอะไร นะคะ ดูแบบเป็นคนแบบสนุกสนานร่าเริงนะคะ ดูเป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือเรื่องอื่น แต่ตัวเองกลับไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาตัวเองได้ไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ของตัวเองได้ณตอนนี้เขายังจมอยู่กับ ความรู้สึก เก่าๆที่เคยมีเรา เขายังรักเราอยู่มากๆนะคะและมันเป็นความรู้สึกที่ ยังไม่ move on ไปไหน ยังคงเฝ้ารอเฝ้าคอย นะคะ แต่ก็ให้เกียรติเรา โดยที่เขาไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของเรา ก็ขอแอบเฝ้ามองดูเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากที่จะเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามากวนใจเรา เพราะเขาไม่อยากเป็นตัวปัญหาในชีวิตของเราอีกแล้วณตอนนี้เพียงแค่เขาได้เห็นเรามีความสุข เขาก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ เขาไม่อยากที่จะทำให้เราทุกข์ใจ เขาไม่อยากที่จะทำให้เรา วุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องเขาอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้ แม่หมออยากจะบอกว่าคนคนนี้ ไม่เคยลืมเรา และก็ไม่คิดที่จะลืม รักยังไงก็ยังคงรักอยู่แบบนั้น และจะรักแบบนี้ตลอดไป แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่มีโอกาส ที่มันเหมาะสม เขาก็อยากที่จะ กลับมาขอโทษ เขาก็อยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากที่จะกลับมาขอโอกาสจากเราอีกครั้งนะคะ ถ้ามันมี โอกาสนั้น เขาก็จะรับโอกาสนั้นไว้ และจะทำให้มันเต็มที่ที่สุด จะทำให้มันดีที่สุด นี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักเข้ามาจองคิว หรือว่าทักเข้ามาสอบถามค่าครูในการดูดวงกับแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วเรามาพูดคุยกัน ใครที่มีปัญหาทุกข์ใจ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ